อีกหน่วยงานหนึ่งนะที่ช่วยสนับสนุนสินค้าโอท็อปนอกเหนือจากพัฒนาชุมชนแล้วเนี่ยก็ยังมีกระทรวงพาณิชย์ จริงๆแล้วกระทรวงพาณิชย์น่ะเขาร่วมสนับสนุนสินค้าต่างๆของกลุ่มผู้ผลิตนะแม้แต่ผู้ประกอบการเนี่ยถ้าเราผลิตอะไรออกมาแล้วมันดีจริงๆเนี่ย ไปเสนอที่พาณิชย์จังหวัดได้เลยนะเขาจะร่วมสนับสนุน ให้มีตลาดให้มีรูปลักษณ์ของสินค้าที่โดดเด่น แถมมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เราได้ด้วยนะงานเนี้ยของพาณิชย์เนี่ยมีแต่สินค้าเด่นๆมากมายเลยดูสิดูเอาเถอะแต่สินค้าส่วนใหญ่ของพาณิชย์ที่เขาสนับสนุนเนี่ยก็ต้องมีมาตรฐานพอสมควรใช่แหละ อย่าเรียกว่าพอสมควรเลยต้องได้มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นอย.มผช.อะไรประมาณนั้นแหละเพราะว่าเขาจะได้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยเนี่ยสินค้าบางชนิดเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเคยเจอในตลาดทั่วไปนะแต่ที่พาณิชย์เนี่ยเขาก็สนับสนุน มีบางผู้ประกอบการเนี่ย เขาสนับสนุนยันส่งออกขายต่างประเทศเลยนะเราได้คุยกับเขาแล้วมันน่าชื่นใจจริงๆเพราะว่าหลายๆคนก็ไม่เคยรู้นะว่าพาณิชย์เนี่ยเขาสนับสนุนอย่างเต็มที่ด้วยเหมือนกันงานเนี้ยก็เลยถ่ายมาให้ดูไอเดียต่างๆของเขานะเพราะอะไรนะหรอเพราะว่าสินค้าต่างๆที่พวกเราทำกันอยู่เนี่ยดูซิว่ามันมีมาตรฐานและเข้ากับกระทรวงพาณิชย์เขาได้ไหมเผื่อเขาจะได้สนับสนุนให้เรามีตลาดให้เราส่งออกได้หรือแม้แต่ขอเงินทุนจากพาณิชย์ก็ได้นะเขาต้องมีคนแนะนำให้เรานั่นแหละที่สำคัญเราต้องทำจริงทำจังเพื่อให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันและต้องได้มาตรฐานที่มีการรับรองผลิตภัณฑ์ของเราเขาก็จะได้ช่วยสนับสนุนอย่างเต็มที่เต็มความสามารถของเขานั่นแหละใครมีสินค้าดีๆเด่นๆก็ลองเดินไปที่พาณิชย์จังหวัดลองถามเขาดูลองคุยเขาดูว่าเขาจะช่วยสนับสนุนอะไรสินค้าที่เรามีได้บ้างที่เอามาให้ดูเนี่ยก็เพราะเห็นว่ามันโดดเด่นจริงๆงานเนี้ยสินค้าบางอย่างเนี่ยมันก็ง่ายๆนะอย่างเงี้ยเห็นไหมล่ะ ง่ายหรือเปล่าไม่รู้แหละแต่มันมีเยอะแยะแต่ทำไมพาณิชย์เขาถึงเลือกสนับสนุนสินค้าเจ้านี้ก็ลองไปคุยไปถามเขาดูนะเผื่อจะเป็นหนึ่งในสินค้าที่พาณิชย์เขาเลือกได้นะ ละออฟาร์ม